ขอบคุณอะไรก็ตามที่ทำให้ฉันพบเธอ ขอบคุณอะไรที่พาให้เธอได้มารักกัน เป็นเรื่องบังเอิญที่
กับหนุ่มปังแห่งปีได้แก่ ขอแสดงความยินดีกับคุณแจมรชตะครับ ครับเชิญเลยฮะ
ครับก็ขอบคุณนะครับทาง Kazz Magazine นะครับที่มอบรางวัลหนุ่มปังแห่งปีให้กับผมนะครับก็จริงๆก็ขอบคุณทั้งแฟนคลับด้วยนะครับทุกๆคนเลยทีมงานทุกคนทั้งทางช่องทั้งทางละครแฟนละครทุกคนเลยนะครับ ขอบคุณมากครับขอให้ Kazz Magazine นะครับปังๆไปมากกว่านี้อีกเลยนะครับขอบคุณครับ
แจมรชตะครับ ไปต่อกันเลยนะฮะกับหนุ่มปังแห่งปีคนต่อไปได้แก่ ด้วยครับกับฟิล์มธนภัทรครับ
ก็ก่อนอื่นเลยขอ Happy Anniversary ทาง Kazz Magazine ครบรอบ 17 ปีนะครับ ก็ ขอให้ปังยิ่งไปกว่านี้นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณสำหรับรางวัลหนุ่มปังแห่งปีนะครับ ขอบคุณที่มอบความปังให้ แล้วก็หวังว่าปีนี้จะเป็นปีที่ปังๆของทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ
ฟิล์มธนภัทรครับ
ก็ ขอบคุณนะครับขอบคุณทางแฟนๆทุกคนเลยนะครับที่สนับสนุนพวกเรามาตั้งแต่โอ้ยช่วงตั้งแต่ตอนแรกจนถึงทุกวันนี้ก็ยังมาเรื่อยๆเลยสนับสนุนเรื่อยๆไม่หายไปไหนเลยน่ารักมากๆนะครับ
พี่แดกสวัสดีค่ะพี่แดก